เทนนิสครับ ฉลองวันเกิดใช่ไหม
ใช่ค่ะพรุ่งนี้วันเกิดค่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับสำหรับกองทัพนักกีฬาไทยครับวันเดียวเราสามารถได้ถึง3เหรียญนะครับ3เหรียญรางวัลด้วยกันนะครับเงิน มาก่อนนะ ทองและทองแดงมาพร้อมกันเลยครับโอ้โหถือว่าเป็นวันที่สุดยอดครับนี่ฮะ วันนี้ผมอยู่ที่ชองเซลิเช่นะครับโอ้โหบรรยากาศในช่วงเวลาที่กำลังจะรับเหรียญรางวัลนะครับวันนี้มาติดตามนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังกันมันมากเลยทีเดียวครับขอบคุณด้วยครับกับ To Be Gift Feel Free นะครับขอบคุณสิงห์เลมอนโซดาและฟาร์มเฮาส์หอมกลุ่นจากเตาทุกวันครับ สุดยอดเลย นี่คือความสำเร็จในช่วงเวลาที่ ต่อกับวันเกิดเลยนะครับสุดยอดจริงครับสำหรับพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับหรือว่าน้องเทนนิสครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชมนี่คือวันแรกในประวัติศาสตร์ที่ทัพนักกีฬาไทยได้เหรียญโอลิมปิกวันเดียว3เหรียญนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่นักกีฬาไทยเนี่ยได้เหรียญโอลิมปิกในวันเดียวกันเนี่ย3สีฮะ เหรียญทองเหรียญเงินและก็เหรียญทองแดงครับโอ้โหสุดจริงนะฮะวันนี้ขออนุญาตสั้นที่สุดนะฮะวันนี้สภาพแย่มากเพราะว่าเราออกไปในเช้าแล้วกลับมาดึกตอน2วันติดเลยนะครับคือจริงๆมันก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะฮะมันเป็นอย่างนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกเราในโอลิมปิกซึ่งถือว่าหนักจริงนะฮะในครั้งนี้ก็วันนี้ที่เลกองปาแลเดชองเซลิเซ่นะครับ เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจเป็นแชมป์เก่า ในรุ่น 49 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ได้แชมป์สำเร็จนะครับเธอ ได้บายในรอบแรกครับของเทควันโดแล้วก็ชนะ โอเมมาเอลมุสติจาก โมร็อกโก 2-0 แล้วก็ในรอบ 8 เนี่ยชนะดุนยาอาลีอาบูทาเลบจากซาอุดีอาระเบีย 2-0 นะฮะแล้วก็รอบรองชนะเลิศเนี่ยชนะลีน่าสตอยโควิชของโครเอเชียไป 2-0 คู่แข่งสำคัญของเธอ หลายคนมาไม่ถึงตรงนี้นะฮะอย่างของอิเกลเซียสของสเปนก็ตกไป คู่ชิงของเธอในปีนี้เนี่ยก็คือกัวฉิงเนี่ยจากจีนแผ่นดินใหญ่ซึ่งเคยมีประเด็นที่เคยทะลุกันมา20 กว่าแต้มในช่วงนัดชิงเอเชียนเกมนะฮะที่ล่าสุดที่หางโจวแล้วก็แต้มเนี่ยค่อยๆลดลงมาเหลือ 0-6 แล้วเทนนิสแซงชนะได้นะครับ สุดท้าย ยกหนึ่งเนี่ยเทนนิสชนะนะครับชนะ แล้วก็ยกที่2เนี่ยเทนนิสแพ้ ต้องมาสู้กันในยกสุดท้ายปรากฏว่าเหลืออยู่29วินาทีสุดท้ายเนี่ยนะฮะโค้ชเชประท้วงแล้วก็เราได้คะแนน 3-0 จากนั้นเหลืออีก14วินาทีฮะ โค้ชเชประท้วงอีกนะฮะให้ดูวิดีโอ replay แล้วก็ได้คะแนนสำคัญอีก3คะแนนครับชนะเลยครับอย่างสะใจสุดๆนะครับ ก็ ปีนี้เทนนิสรับใช้ชาติมา13ปีแล้ว และก็กลายเป็น นักกีฬาประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับเธอได้เหรียญรางวัลโอลิมปิกถึง3เหรียญรางวัลด้วยกัน จากเหรียญทองแดงที่บราซิลปี16นะฮะต่อด้วยเหรียญทองปี2021ที่ญี่ปุ่นแล้วก็เหรียญทองในครั้งนี้นะครับยิ่งไปกว่านั้นนะฮะ น้องเทนนิสเนี่ยยังคว้าชัยในครั้งนี้เป็นคนแรกของประเทศไทยด้วยครับที่ได้ครองเหรียญทองได้ถึง2สมัย เป็นประวัติศาสตร์นะฮะไม่เคยมีนักกีฬาไทยคนไหนเนี่ยทำได้แล้วเธอเป็นแชมป์รายการหลักเนี่ยเป็นรายการที่52นะครับ สุดยอดจริงเธอมีข้อความหนึ่งส่งเข้ามาใน YouTube Channel เนี่ยบอกว่าคุณบี น้องเทนนิสเนี่ยไม่เพียงแต่เป็นนักกีฬาเขาเรียกว่าเป็นตำนานของเทควันโดไทยนะแต่เป็นตำนานของเทควันโดโลกด้วยอันนี้ไม่เถียงเลยสุดยอดครับพี่นะฮะผมยอมเลยอันนี้ใช่นะฮะ เทนนิสก็เปิดใจหลังจากชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ครับเธอ ก็พูดขึ้นมาบอกว่าช่วงเวลาสำคัญก็คือ30วินาทีสุดท้ายเนี่ยบอกว่าเหมือนเป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตละไม่มีอะไรต้องเสียใส่ให้เต็มแม็กซ์นะฮะ แล้วก็ ทำได้ อันนึงที่น่าสนใจก็คือเทนนิสเนี่ยเคยประกาศเอาไว้ก่อนที่ จะมีโอลิมปิกก็คือรายการที่ผมทำกับ PPTV นะฮะด้วยนะเขาบอกว่าจะเลิก ก็ยังถามน้องเลยว่าตอนนั้นว่า ได้ปรึกษาคุณพิมลศรีวิกรหรือยังนะครับ แล้วสุดท้ายแล้วเธอก็ตอนนี้เธอจะเปิดยิมเทควันโดที่ชื่อพาณิภัคขึ้นมาใครสนใจสามารถติดต่อได้ชีโฆษณาไปแล้ว มีผู้สื่อข่าวต่างชาติถามผมชอบมากเลยถามในห้อง press conference วันนี้ บอกว่า เอ๊ะทำไมคุณเล่นขนาดนี้เด็ดขาดทุกไฟเลยแล้วคุณจะ retire ทำไม เทนนิสบอกเลยครับบอกว่าตอนนี้หนูเจ็บไม่เยอะนะฮะ หนูเจ็บเข่า เจ็บสะโพกเจ็บข้อเท้าเจ็บน่องเจ็บ PCL ฝรั่งนั่งแล้วอ้าปากค้างลายยืดเลยบอกผมเจ็บขนาดนี้เลยครับฮากันตึมเลยนะฮะก็เจ็บจริงอะแล้วเล่นไม่ไหวแล้วนะครับนี่ก็คือเรื่องราวของน้องเทนนิสในอีกมุมหนึ่งผมก็เอา short cut จากขอบสนามมาเล่าให้ฟังแบบ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับอยากให้ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับติดตามคนที่มาทำงานณจุดนี้กันก่อนนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรานะแล้วก็ แสดงความยินดีกับน้องได้ผ่านทางพวกเราเนี่ยแหละครับแต่ถ้าให้ดีนะไปยินดีกับน้องโดยตรงเนี่ยจะเหมาะกว่านะครับนี่คือชัยชนะของน้องเทนนิสนะครับขณะเดียวกันครับท่านผู้ชมในช่วงวันนี้เนี่ยพวกผมอยู่ที่สนามของ ต้องบอกอยู่ที่อันนี้เลยฮะคือ เราก็ต้องพูดกันตรงๆว่าเราก็ต้องจั่ว ไปที่น้องเทนนิสก่อนไม่ว่าเธอจะเข้ารอบจะตกรอบนี่คือเรื่องสำคัญมากนะครับทำให้เราเนี่ย ก็ต้องอยู่กันที่นี่ตลอดทั้งวันนะครับที่เลอกรองปาแลเดชองเซลิเซ่นะครับ ทีนี้มันจังหวะเดียวกันเนี่ยมียกน้ำหนักเนี่ยนะครับลงทำการแข่งขันอยู่นะครับ ก็สุดท้ายแล้วทัพของไทยเราได้มาถึง2เหรียญนะครับ2เหรียญจากคุณฟ้างนะครับก็คือธีรพงศ์ศิลาชัยจอมพลังหนุ่มได้อันดับที่2เหรียญเงินครับก็ เก่งจริงครับในรุ่น61กิโลกรัมนะครับมีนักกีฬาลงเล่น12คนนะครับก็ยกได้รวมเนี่ย303กิโลกรัมครับจากท่า snatch 132 แล้ว clean and jerk อีก171ส่วนแชมป์เนี่ยก็คือลีฟานปินนะครับซึ่งเป็นนักยกจากจีนนะครับก็แน่นอนมีทำลายทุบสถิติโอลิมปิกในท่า snatch ด้วย143กิโลกรัม ธีรพงศ์ก็เลยกลายเป็นเหรียญโอลิมปิกแรกของสมาคมกีฬายกน้ำหนักในรอบ8ปีครั้งล่าสุดที่ได้คือที่ริโอนะครับริโอเดจาเนโรนะครับได้ไปครั้งนั้นแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ย เป็นเหรียญที่ไทยไม่เคยได้ด้วยก็คือเหรียญของสินเพชรกรวยทองซึ่งครั้งนั้นสินเพชรเนี่ยได้เหรียญทองแดงครั้งนี้เนี่ยชายไทยได้เหรียญเงินเป็นเหรียญที่2ผู้ชายแล้วก็เป็นเหรียญที่15ของสมาคมกีฬายกน้ำหนักนะครับ เท่านั้นยังไม่พอท่านผู้ชมในช่วงที่เทนนิสเนี่ยกำลังทำการแข่งขันนะครับปรากฏว่า น้องออยนะครับสุรจนาคำเบ้าในวัย 24 ปีจากจังหวัดชลบุรี เธอลงแข่งขันในรุ่น 49 กิโลกรัมนะครับแล้วก็ได้เหรียญทองแดงมาครองเป็นอีกคนหนึ่ง นะฮะเท่ากับว่าสมาคมกีฬายกน้ำหนักเนี่ยออกสตาร์ทวันแรก ฟอร์มดีมากนะครับได้ไป1เหรียญเงินกับ1เหรียญทองแดงสุดจริงๆนะฮะนี่ต้องยอมเลยยอดเยี่ยมมากนะครับในการออกสตาร์ทซึ่งจริงๆแล้วทางได้สัมภาษณ์ของพลตรีอินทรัตน์ยอดบางเตย นายกกิตติมศักดิ์ของสมาคมนี้ก็บอกว่า ทีมชุดนี้เนี่ยวางเป้าไว้ระยะยาวอยู่ที่ 2023 นะครับ 2023 ขออภัยครับ 2032 นะฮะ ในที่ออสเตรเลียเพราะฉะนั้น อันนี้มาเนี่ยจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากที่สุดแต่กลายเป็นว่าตอนนี้ ไม่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วของแท้เลยครับ ได้ทั้งเหรียญเงินแล้วก็เหรียญทองแดงทีนี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราคงจะในวันนี้นะครับเราคงจะต้องมาติดตามมาต่อที่ทัพไทยเนี่ยฟอร์มแรงเหลือเชื่อนะครับฟอร์มแรงเหลือเชื่อเพราะเราได้3เหรียญน่ะในวันเดียวอ่ะท่านเคยดูโอลิมปิกที่ไหนอ่ะได้3เหรียญในวันเดียวคนดูสนุกครับแต่พวกผมอาจจะเหนื่อยหน่อย <laughs> หืดเลยนะครับ ในวันนี้ครับ 8 สิงหาคมมีชิงชัยกันทั้งสิ้น 25 เหรียญทอง ไทยเรา ลงสนามมีอยู่นะฮะบัลลังก์ทับทิมแดงเจ้าของตำแหน่งรองแชมป์โลกปี 2023 แล้วก็เหรียญทองเอเชียนเกมนะฮะลงเล่นในรุ่น 68 กิโลกรัมชายในรอบ 16 คนสุดท้ายเจอกับฮาเวียร์ เปเรส โพโลจากสเปนนะฮะในเวลา 14:46 น. 14:46 น.นะครับยกน้ำหนักมาอีกคนนึงก็คือคุณเวฟนะครับเวฟวีรพลวิชุมาเป็นจอมพลังหนุ่มวัย 20 ปีครับเจ้าของ 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินยกน้ำหนักชิงแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วจะขึ้นยกในรุ่น 73 กิโลกรัมในเวลา เที่ยงคืนครึ่งนะครับแล้วก็กอล์ฟในวันแข่งขันในวันที่2นะครับของโปรจีนครับอัธยาธิติกุลแล้วก็โปรแพตตี้ประพังกร ทวัฒนกิจนะครับจะลงทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับนี่คือเรื่องราวจากปารีสในวันนี้เก็บตกมาฝากกับทุกท่านนะครับทุกวันในช่วงเช้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้แล้ววันนี้เราจะลากันด้วย เพลงชาติไทยในโอลิมปิกเกมส์นะครับครั้งแรกที่เกิดขึ้นนะครับจากเหรียญทองของน้องเทนนิสความยอดเยี่ยมของเธอ ความมีไหวพริบปฏิภาณของโค้ชเชนะครับแล้วก็การทำงานของสมาคมกีฬายกขออภัยครับสมาคมเทควันโดแห่งประเทศไทยแล้วต้องขอชื่นชมสมาคมกีฬา ยกน้ำหนักแห่งประเทศไทยที่ทำได้2เหรียญและทุกกีฬาที่มาแข่งในครั้งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนลาด้วยนี้เสียงร้องจะคุ้นๆหน่อย ไปแล้วนะขอบคุณฟาร์มเฮาส์นะครับฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวันนะครับ ขอบคุณด้วยครับกับสิงห์เลมอนโซดาและขอบคุณด้วยครับกับทางทูบิกิฟฟิลฟรีสวัสดีจ้า3เลย3